มาว่าที่เรื่องราวของ Comic Con กันต่อดีกว่านะครับ เมื่อตอนต้นรายการเราเปิดไปนิดนึงแล้วล่ะว่า Comic Con ที่ผ่านมาในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยโอ้โหตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นน่าสนใจมากๆ แล้วก็เต็มไปด้วยการเปิดตัวที่อลังการนะครับ แต่ยังไงที่สุดเนี่ยอลังการที่สุดยังไงก็ต้องเป็นการเปิดตัว Robert Downey Jr. ในฐานะวิกเตอร์วอนดูมคนตัวใหม่ล่าสุดครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าใครเห็นเรื่องเนี้ยกับการเปิดตัววิกเตอร์วอนดูมเป็น Robert Downey Jr. เนี่ยคุณชอบไม่ชอบยังไงคุยกันหน่อย อยากรู้ไม่มีอันไหนผิดเลยนะ คุณสามารถชอบก็ได้ ไม่ชอบก็ได้ หรือว่าไม่ชอบแต่ก็ดูก็ได้ชอบแต่ก็คงจะไม่ได้ดูหรอก <laughs> ก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันครับ แต่อยากรู้ความเห็นนะครับ ไม่มีใครผิดนะ ไม่มีใครว่ายังไงนะ มาว่าเรื่องราวของ Comic Con ครับ มีหลายเรื่องที่น่าสนใจครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่ต่อเนื่องมาหลังจากที่ Robert Downey Jr. เปิดตัวเป็นด็อกเตอร์ดูมหรือว่าวิกเตอร์วอนดูมเรียบร้อยแล้วนะครับคำถามแรกที่ตามมาก็คือ โอเค แกเปิดตัวแล้ว แล้วมันมีชื่อเต็มๆในหนังแกก็คือ Avengers Doomsday แต่ กว่าจะถึง Avengers Doomsday เนี่ย เราจะได้เห็นด็อกเตอร์ดูมเนี่ยเปิดตัวในหนังเรื่องอะไรคำถามนี้ตามมาครับ หลังจากที่เราเห็นแล้วว่า โอเคแหละ Multiverse Saga จะยังอยู่ครับMultiverse Saga จะยังอยู่ แต่ว่า Multiverse Saga จะอยู่ในการควบคุมของ ด็อกเตอร์ดูมแทนที่จะเป็น Kang the Conqueror มีการ shift ตัวร้ายประจำ saga อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับ Kang the Conqueror เปิดตัวไปแล้ว การปูเข้าสู่ Kang Dynasty เนี่ยถูกทำมาตั้งแต่โลกิซีซั่น1ครับ แล้วก็โยนลูกต่อมาเพื่อเปิด The Council of Kang ใน Ant-Man and the Wasp Quantumania ในว่าทีแรกเนี่ยจะมีการปูเรื่องราวของแคงต่อเพื่อให้รู้background ของตัวละคร variant ต่างๆของแคงในโลกิ2 ด้วยการเปิดตัววิกเตอร์ไทม์ลี่แต่ไอ้แคงมันไม่ work ผมไม่ได้หมายถึงผมจะย้ำอีกทีนะ ผมไม่ได้หมายถึงว่าโจนาธานเมเจอร์มีปัญหาเลยนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าโจนาธานเมเจอร์มีปัญหาเนี่ยเป็นบุญหล่นทับใส่หัวกระบาล Marvel Cinematic Universe ซ้ำไปครับ เขาจะได้มีเหตุผลในการเอาแคงออก โจนาธานเมเจอร์มีปัญหาเป็นเรื่องส่วนตัว แต่แคงมีปัญหาแล้วมันเปิดตัวมาแล้วไม่ว้าวเนี่ยเป็นเรื่องส่วนรวมที่ถ้าโจนาธานเมเจอร์ไม่มีปัญหาเนี่ยกูจะไล่มันออกไปยังไง นี่เป็นเรื่องใหญ่ครับ แต่เนี่ยบุญจังหวะมันดีโจนาธานเมเจอร์มีปัญหาก็ระเหตุออกไป แล้วเขาก็เปลี่ยนกลายเป็นด็อกเตอร์ดูมนะครับที่จะมาเป็นคนควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นใน Secret War เราจะได้เห็นเขาตรงไหน อันหนึ่งที่เป็นรอยทางที่ค่อนข้างชัดเจนเนี่ย มันประกาศมาแค่เรื่องเดียวนะครับ คนเขาคาดว่า Thunderbolt กับกัปตันอเมริกา Brave New World เนี่ยไม่น่าจะมี ด็อกเตอร์ดูมโผล่มา เพราะว่าเรื่องมันไกลกันมาก เควินเฟกีประกาศบนเวทีครับ ตอนที่กัปตันอเมริกา Brave New World กำลังเป็น panel อยู่บน panel นั้นอยู่เนี่ยเควินเฟกีบอกว่า โอ้ยเราจะกลับมาจริงจังซีเรียสอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องดี เพราะว่าผมชอบไอ้กัปตันอเมริกา Winter Soldier ผมว่าสนุกดี แล้วตอนดูตัวอย่าง Brave New World เนี่ย พูดก็พูดนะ เอาจริง ๆ นะ ส่วนตัว เอาหนังมาเวลตอนเนี้ยที่เปิดมาเนี่ยเอามาเรียงกันทั้งหมดเนี่ย ทั้งที่มีข้อมูลมากมีข้อมูลน้อยทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้เหลือคือกัปตันอเมริกา Brave New World Thunderbolt Fantastic Four First Step Avengers Doomsday แล้วก็ Avengers Secret War ตอนนี้เรามี 5 โปรเจกต์ครับ ที่เป็นโปรเจกต์หลักๆของ Marvel Cinematic Universe ที่เปิดตัวเปิดชื่อเรื่องมาเรียบร้อยแล้ว เป็นเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องครับว่า Secret War มันคืออะไร ดังนั้น Doomsday กับ Secret War เนี่ยเอาจริงๆ ไม่ได้อยากดูมากนัก Thunderbolt เฉยมาก ไอ้เอากัปตันอเมริกา Brave New World เนี่ยกลายเป็นโปรเจกต์ที่อยากดูที่สุดครับ ไม่ได้เกี่ยวกับว่า Harrison Ford เล่นอย่างเดียวนะ Harrison Ford เล่นโอเคแหละ จะบอกว่าไม่มีเหตุผลไม่ได้เป็นหนึ่งในปัจจัยก็อาจจะเป็นการพูดโกหกตอแหลเกินไป แต่ว่า ไม่ได้เป็นทั้งหมดครับ <coughs> พล็อตที่เขาปล่อยมาใน ตัวอย่างอ่ะผมว่ามันน่าสนใจ แต่ด้วยพล็อตนั้นน่ะด้วยความจริงจังแบบนั้นเนี่ย ผมว่ากัปตันอเมริกา Brave New World ยังไงก็ไม่เปิดตัว Doom ยังไงก็ไม่มีที่ให้ Doom ออก หรือใน Thunderbolt เนี่ย Thunderbolt เขาก็จะมีตัวละครใหม่ของเขานะครับ Thunderbolt เนี่ยนอกจากเปิดตัวตัวละครที่เป็นตัวละครหลักนะครับเขาก็เปิดตัวอีกหนึ่งนักแสดง มันอยู่ในตัวอย่างพูดแบบนี้ดีกว่า เปิดตัวลูอิสพูแมนนะฮะ แกเดินมาในฉากหนึ่งในตัวอย่างแล้วก็บอกว่า my name is Bob Bob ก็คือตัวละครโรเบิร์ตเรโนนะครับ หรือว่าเซนทรีนะฮะเขาบอกกันว่าเป็นเซนทรีนะครับ แต่จะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย อ๋อ มันคือไอคนที่เล่นเป็นไอคนเล็งเป้าในไอ Top Gun Maverick โอ้โห หล่อขึ้นเยอะเลยเว้ย <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งรอยที่จะเกิดขึ้นใน Thunderbolt ซึ่งผมว่า Thunderbolt ก็ยังไม่น่าจะมีที่ให้ Doom ออกนะครับ ดังนั้น ตอนเนี้ยเขาสรุปกันว่า Doom ออกเนี่ย เป็นไปได้น่าจะเป็น Fantastic Four First Step เพราะว่า Fantastic Four First Step เนี่ย ยังไงก็เป็นต้นทางของ Doom อยู่ละ เพราะว่า Fantastic Four เนี่ย ด็อกเตอร์ดูมเนี่ยหรือว่า Victor Von Doom เนี่ยมันสัมพันธ์โดยตรงกับหนังชุด Fantastic Four แต่เขาบอกว่า ด็อกเตอร์ดูมน่าจะไม่อยู่ในพล็อตหลักของ Fantastic Four เพราะว่า Fantastic Four First Step เนี่ยเปิดตัว Galactus มา แล้วก็ มีความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นด็อกเตอร์ดูมเนี่ยใน Post Credit Scene ช่วงกลางไม่ใช่ตอนท้ายเป็น Mid Credit Scene ผมย้ำอีกทีครับว่าณเวลานี้แทบจะทุกสำนักเนี่ยสรุปตรงกันละว่า Fantastic Four First Step เนี่ย น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมิติอื่น ไม่ได้เป็น ไทม์ไลน์ที่เป็นไทม์ไลน์หลักของ Marvel Cinematic Universe เพราะว่าตัวหนังมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นยุค 60 และจะเป็น Future Retro ก็คือเป็น เรโทรแบบทันสมัยเป็น 60 แต่ 60 แบบอนาคต ซึ่งอันเนี้ย 60 เราอะไม่อนาคตแน่นอน เราเห็นในกัปตันอเมริกาแล้วว่า 40 ตอนนั้น โอ้โห รถบินได้เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าใน Fantastic Four เนี่ยมีรถบินได้มีทุกอย่างที่เป็นอดีตแต่ว่าทันสมัยใช้คำนี้ดีกว่า เป็นอดีตแต่ทันสมัยดังนั้น ค่อนข้าง confirm ครับว่าเรื่องราวของ Fantastic Four จะเกิดขึ้นในไทม์ไลน์อื่น ก่อนที่กาแล็กตัสจะทำการเรื่องใหญ่ แล้วก็ไอ้ทั้งหมดต้องหนีกันมาไทม์ไลน์นี้นะครับ รอดูซึ่งเขาบอกว่ามันน่าจะเปิดตัวในช่วงเวลานั้นสำหรับตัวละครด็อกเตอร์ดูมของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะครับจริงเท็จประการใดรอดูก็แล้วกันใน Fantastic Four นะครับ Fantastic Four First Step เนี่ย จะเข้าฉายวันที่ 24 กรกฎาคมปีหน้านะครับ 2025 นะครับ อีกหนึ่งเรื่องครับ ที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและทุกคนถามทันทีที่โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เปิดหน้ากากออกมาคือเฮียกันได้ตังค์เท่าไหร่วะ เอาจริงๆเนี่ยบอกแบบนี้ก่อนนะ สื่อที่ลงตัวเลขเนี่ย ไม่ใช่ตัวเลขนั้นครับ ยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขรายได้อย่างเป็นทางการของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์กับการกลับมารับบทวิกเตอร์วอนดูมในจักรวาลมาเวล เปิดเผยมากที่สุดก็คือการรายงานของ Variety ครับ Variety รายงานแบบนี้ผมจะแปลให้ฟังเป็นประโยคไปเลยละกันจะได้ไม่คลาดเคลื่อน Variety บอกว่า The Russo are being paid $80 million for the MCU return ก็คือไอพี่น้องรุสโซสองคนเนี่ย ได้เงินประมาณ 80 ล้านเหรียญสหรัฐในการกลับมาที่ Marvel Studio Marvel Cinematic Universe and that Robert Downey Jr. paycheck is significantly more ซึ่งเช็คที่โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ได้เนี่ย ค่าตอบแทนของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ได้ในการกลับมาเนี่ย สูงกว่ามากๆแน่นอน แต่ตัวเลขเท่าไหร่ยังไม่มีตัวเลขออกมาครับ อย่างน้อยเบื้องต้นสูงกว่า 80 ล้านเหรียญสหรัฐแน่นอน ย้อนกลับไปดูครับว่าสูงกว่า 80 ล้านแล้วก่อนหน้านี้ที่แกเล่นหนังให้ Marvel Cinematic Universe ตั้งแต่ Iron Man จนมาจบที่ I am Iron Man แล้วโบ๊ะแล้วตายเนี่ย แกได้ตังค์เท่าไหร่ ตามรายงานเขาบอกว่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ได้เงินจาก Marvel Studio ทั้งหมดไป ประมาณ 500-600 ล้านเหรียญสหรัฐครับ โอ้โห คือถ้าคุณ พาโก้บอกว่า ไอรุโซได้ 80 เนี่ย ดาวนี่จูเนียร์ทำก่อนหน้านั้นน่ะตั้งแต่ 2008 นะครับ จนมาจบที่ Avengers Endgame เนี่ยประมาณ 500 ล้านนะครับ 500 ล้าน รวย อย่าเรียกว่ารวยครับ เรียกว่ารวยเละ ซึ่งเขาบอกว่าตัวเลขของการกลับมาจะสูงมากๆครับ แต่ อาจจะไม่ได้สูงลิบ ลิ่วขนาดนั้นอย่างเดียว เพราะว่าว่ากันว่า ดีลของ Robert Downey Jr. ไม่ได้เป็นการดีลค่าตอบแทนในการแสดงอย่างเดียวครับ แต่เป็นการดีลที่มาพร้อมกับเงื่อนไขต่างๆ และแน่นอนตัวแทนของ Robert Downey Jr. เจรจาแน่นอน ว่า ค่าตัวไม่ต้องเยอะ ค่าตัวไม่ต้องเยอะประมาณนึงประมาณนึงจะ100 ล้านเลยก็ได้เอามาเถอะเอาประมาณนึงแต่ขอส่วนแบ่งจากรายได้หนัง อย่างน้อยๆ Doomsday กับ Secret War นะจ๊ะ กี่เปอร์เซ็นต์ เสนอตัวเลขสิ ผมว่าดาวนี่จูเนียร์จะต้องเป็นข้อตกลงแบบนี้ครับ เพราะว่าแกรู้ว่าแกกลับมามันทำให้ทุกอย่างมันฟูขึ้นมาได้ อย่างทันตาเห็น ดังนั้นฉันมีส่วนร่วม แบ่งตังค์ด้วย <laughs> อ้าวรอดูก็แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ กับจักรวาลมาเวลนะครับ